สวัสดีตอนเช้า เช้าวัน จันทร์ที่ 20 ธันวานะครับ คือ 2564 วันนี้อยู่ที่ หมู่บ้านทีผะแลนะครับ เป็นวันที่ 5 ของทริป ที่ผมออกมาจากบ้านนะครับ แต่เป็นวันที่ 4 ของทริป สูตร ไอหมอก Long Way Down ของคุณอ้วนดีเคนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่จุดกลางเต็นท์หมู่บ้าน ทีผะแล นี่ครับบรรยากาศ น้ำ เรานอนกันริมลำน้ำครับ ตากางเต็นท์กัน มาด้วยกัน 6 ชีวิตครับ เหมือนเดิม แต่เมื่อวานมีปัญหานิดนึง รถเสียไปคันหนึ่งครับ ออกจาก แม่ละอาใน แม่ละอานอก ได้หน่อยเดียวครับ ก็ อาการมันคือ เร่งไม่ขึ้นนะครับ เร่งมีการจามจานระเบิด เร่งไม่ขึ้น พอเร่งไม่ขึ้นคนขี่ก็เร่งเบิ้ลรอบเร่งสวน เรียกรอบให้รอบนิ่งนะฮะก็เร่งเร่งปั๊บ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 ขี่ไปปั๊บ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  ตอนสุดท้าย ดับ สตาร์ทไม่ติดครับ คิดว่าไฟแบตเตอรี่หมด ก็ ก็สงสัยว่า เอออ๋อรถคันนั้นอ่ะคือนั้นคือเราเจ้าของรถเขานอนตะแคงไว้ ด้วยความที่ว่ามันเป็นเราไปจอดอยู่ในหุบเขากลัวว่าดินในหุบเขาจะยุบแล้วรถทำให้ขัดรถล้มนะครับก็เลย เขาก็เลยนอนไว้ ตอนเช้าสตาร์ทปกติ ขี่มาได้เดียวมีอาการรอบสะดุด ก็อย่างที่บอกครับ นี้ดับ แล้วเขาผมก็วิเคราะห์กันว่าเอ๊ะหัวเทียนบอดหรือเปล่า น้ำมันขึ้นฝาวาล์วหรือเปล่า น้ำมันเครื่องเข้าลูกสูบหรือเปล่านะครับ ก็ถอดหัวเทียนออกมาเช็คหัวเทียนก็สภาพดีครับ แห้ง สีชมพูใช่ โอเค ปกติ พอเข้าไป เอารถมาพ่วง อีกคันมาพ่วงแบตเตอรี่นะครับ ไม่ติดครับ เครื่องไม่หมุน เครื่องไม่หมุนครับคันไหนอ๋อ คันไหนอ่ะคันนี้เนี่ยคันนี้ <laughs> คันนี้เลยเนี่ยคันนี้ เครื่องไม่หมุน เครื่องไม่หมุนก็เอ๊ะผมก็สงสัยว่าเอ๊ะนี่อาการเครื่องล็อกนะ ก็ออกก่อนหน้านั้นผมก็ลองมันแบตเตอรี่มีไฟอยู่ปั๊มติ๊กทำงาน เอ้ย ปั๊มติ๊กทำงานเราก็คาดว่าแบตเตอรี่น่าจะยังพอมีไฟอยู่พอปั๊มติ๊กทำงานนี้น่าจะเข็นกระตุกติด แต่เข็นกระตุกล้อล็อกครับ ล้อล็อกก็ ไปเรียกช่างบอลครับช่างบอลสะพานไว้ มาเอาสายมาพ่วงแบตเตอรี่ไม่หมุนครับ กดแบตเตอรี่เกิดการ spark ที่ขั้วนี่แดงเลยครับแต่ว่าไดไม่หมุน ผมก็สงสัยล้อเครื่องล็อกแล้วครับ เครื่องล็อกทำยังไงทริปเริ่มความหวังของทริปเราคิดว่าน่าจะไม่จบแล้วเมื่อวานนี้ครับเริ่มทำไงเอาลาก สรุปว่าลากนะครับ คุณดีเคลากถ่ายอุสัมภาระต่างๆกระจายสู่รถ คันอื่นผมรับกระเป๋าใหญ่มาบอลรับเต็นท์เครื่องนอน คุณเอ็กซ์สมุทรปราการฮูลิแกนรับกระเป๋าโน้ตบุ๊ก ก็กระจายของกันไป ก็ลากกันมาก็พยายามจะกระตุกเครื่องให้เครื่องขยับตัวเพราะคุณดีเคบอกว่าของเขาก็การเครื่องล็อกข้อเหวี่ยงล็อกตอนนั้นเคยเป็นมีอาการอย่างนี้ก็ พยายามกระตุกให้เครื่องหมุนก็จะใช้งานได้เพราะว่างั้น เราก็ลากมากระตุกกันมาจนหมดมันเรียกว่า เกือบจะคว่ำทั้งคันโดนลากเกือบจะคว่ำทั้งคันที่ได้ลากเพื่อนครับ แล้วผมก็เอ๊ะคิดไม่ได้ ถ้าในกรณีอย่างนี้ผมคิดว่าถ้าเครื่องมันขยับได้ มันน่าจะพอทำอะไรได้นะ ทีแรกก็ยังเพราะว่าเจ้าของรถยังวิเคราะห์อย่างนี้เราต้องเปิดฝาวาล์วเปิดฝาสูบดูลูกไหมอะไรเรายังไม่ถึงขั้นนั้น ลองเอาให้เครื่องขยับได้ก่อนดีไหมเพราะคุณดีเคบอกว่าน่าจะเป็นอาการชาร์จละลายคือข้อติดนะฮะ อย่างนั้นดีไหม มาผมก็พอดีว่าเข็นมาจนเจอร้านค้าร้านหนึ่งมีที่เติมน้ำมันเราก็เลยซื้อน้ำมันเติมกันนะครับ เราก็ถามว่าเอ๊ะที่นี่มีบล็อกไหม เราถามว่ามีบล็อกไหมเพื่อเราจะเปิดจานไฟฝั่งจานไฟครับมันจะมีน็อต ตัวหมุนจานไฟเพื่อตั้ง mark ครับน็อตตัวนั้นเปิดออกมาแล้วก็เอาบล็อกเสียบเข้าไปหลักการคืออย่างนี้ เพื่อจะไปขมุนขยับจานไฟให้ข้อเหวี่ยงมันขยับตัวได้หลักการนะครับ ถามหาชาวบ้านหามาบล็อกไม่มี บล็อกไม่มีก็ เอาไงดีว่าลากต่อไป แต่เราก็เติมน้ำมันเติม น้ำเปล่าไม่มีกินเลยครับ2 วันนี้ คุณดีเคบอกไม่ได้เจอน้ำ <laughs> ไม่ได้ดื่มน้ำกันเลยครับ เห็นได้แต่เบียร์ ก็ คุยกันไปก็มีชาวบ้านมาผมก็แจกเสื้อของพี่สำเร็จ การช่างปากช่องป่าลาบเอนดูโรมอบมานะครับแล้วก็ของเสื้อของพี่เอกชัยคีรีซึ่งสปอนเซอร์จัดงานบุญป่าลาบครั้งที่1ร้านทีวียนต์ปากช่องนะครับมอบมาให้ ผมก็แจกเสื้อไปตัวหนึ่ง คุยกันไปคุยกันมา ถามกันว่ามีบล็อกกากบาทไหม มีบล็อกกากบาทมีอ้าว เอามายืมหน่อยครับ ดาเขาก็เอามาให้ยืมนะครับ ก็ เปิดฝาปิด น็อตจานไฟ ก็อันนี้ก็ปัญหาหนึ่งขันไว้แน่นมาก ก็พอดีไปได้เหล็กงัดยางชาวบ้านมาเพื่อมาบิด ทีแรกเอาเหรียญ10ครับบิด เหรียญนี่เบี้ยวเลยครับ <laughs> ตัวนั้นเป็นน็อต ต้องเป็นเครื่องมือพิเศษครับมันเหมือนต้องใช้ประแจแบนใช้ไขควงแบนหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ไขควงหรอกมันต้องถ้าเป็นไขควงต้องเป็นไขควงใหญ่ เปิดออกจนเปิดออกมาได้ ก็เอา บล็อกเสียบเข้าไปครับเบอร์17บล็อกเบอร์17เสียบเข้าไปก็ขยับหมุนซ้ายหมุนขวาเริ่มเครื่องหมุนได้เอาดีใจแล้วครับเครื่องเริ่มหมุนได้ ตอนนั้นผมก็กำลังโทรหาภรรยาอยู่ก็โอ้เครื่องหมุนได้แล้วดีใจเดี๋ยววางสายก่อนนะเดี๋ยวไปดู ลุ้นก่อน ตอนนั้นคือ ช่างบอลครับช่างบอลสะพานไว้เป็นคนทำ ช่างบอลก็ขยับหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาพอดีมีรถชาวบ้านเขาชาวบ้านแถวนั้นนะครับ แกใช้ Toyota Tiger เครื่อง 3L บอกว่าลุงมีสายพ่วงแบตเตอรี่ไหมไม่มี ไม่มีแต่ของเรามีอยู่แล้วแต่เป็นสาย VC สายไฟบ้านเราอะสาย 2.2.5 คูณ 2นะครับ พี่บอลเขาทำไว้เป็นสายมีปลายคีบพ่วงแบตนี่แหละ ใช้มาหลายทริปแล้ว ก็เอามาคีบ ปั๊บ เครื่องติดครับ แป๊บเดียวล็อกอีก <laughs> ล็อกก็หันมองหน้ากันเอาใหม่ก็พี่ช่างบอลก็เอาบล็อกก็เสียบเข้าไปก็ขยับหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนจนเขาว่ามันติดอะไรก็ให้มันลื่นไปเลยอะไรเงี้ยหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาสตาร์ทใหม่ ปั๊บติดติดตอนนี้เรื่องติดไม่ดีใจแล้วแต่ว่าเรื่องถ้าจะประสบความสำเร็จคือเครื่องต้องติดแล้วเดินได้ เครื่องติดล็อกอีก ล็อกอีกช่างบอลก็เสียบอีกหมุนอีกติดอีกล็อกอีกเสียบอีกหมุนอีกทีนี้บอกว่าขออีกทีนึงนี่ ขออีกทีนึงก็บอลทีนี้ช่างบอลเขาก็เสียบแล้วก็หมุนนานเลยครับหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาประมาณสัก 2-3 นาทีอ่ะหมุน เอาไปติดเร่งรอบสวนเลยครับนี่เร่งวูปั๊บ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 ปังปังระเบิด เครื่องระเบิด จามออก แบ็คไฟออกปลายท่อครับเครื่องระเบิดปุ้งปังปุ้งปังปัง ออกเบาเบาเบาพอพอ เดินปล่อยมันเดินรอบเดินเบาซิเอาเราเริ่มทีแล้วตอนนี้เดินเบาได้แล้วครับเดินเบานิ่งโอเคปิดปั๊บจบ จองรถก็ประทับใจมาก มีอย่างแต่เกือบไปทางทำไงเพราะบล็อกตัวกากบาทตัวนี้เรายืมเขามา เราถามเขาว่าถามชาวบ้านบอกบล็อกตัวนี้ขอซื้อได้ไหม ขายไหมซื้อตัวจะขอซื้อ ขายผมขาย500บล็อกกะพี่น้องครับเพื่อนๆครับบล็อกกากบาท ราคาตัว100 กว่าบาทนะครับ ชาวเขาบอกขาย500ซึ่งคนนี้แหละที่ผมได้มอบเสื้อไปให้นะฮะ ขาย500 500โอ้500ยังนิ่งกันอยู่ แต่ด้วยความคิดว่าเราก็ประกอบเครื่องอะไรเราคิดว่าถ้าไปมีปัญหาข้างหน้า เราจะใช้อะไรหมุนนะครับ ว่าเอาขายไหมเนี่ยจะซื้อจริงๆขายถ้าซื้อขาย500อ้าวก็ยังยืนยันที่500อยู่500ผมก็ต่อ200ได้ไหม200ไม่ขาย ถ้าจะเอาผมขาย500เขาว่างั้น ช่างบอลก็บอกโอ้ยอย่างนู้นอย่างนี้นะที่บ้านผมอะผมซื้อ100กว่าบาทเองว่างั้นผมก็ซื้อมา100แต่ผมจะขาย500ไม่เอาก็ไม่เป็นไร <chuckles> ไม่เอาไม่เป็นไร ไม่เอาก็ไม่เป็นไรโอเคคุณทิศบอกอ่ะ ควักตังค์มา1,000ยื่นให้อ่ะเอา มันก็ยังว่านะถ้าไม่เอาไปถ้ามีปัญหาระหว่างทางอีก เจ๊งชัยลากกันอีกครับ โอ้แต่คุณดีเคบอกว่าตอนนั้นที่ว่าเกิดปัญหารถมีปัญหานะ เอาไงดีลากไปหาลากจะลากอมก๋อยดีไหมอมก๋อยนี่ชาวบ้านบอก ขับไปอีกชั่วโมงลากกันอีกชั่วโมงกว่าครับถึงอมก๋อย โอ้คุณดีเคบอกไม่เอาไม่เอาไปด้วยกันแล้วพอเจ้าของรถนี่เป็นเชฟด้วยครับเชฟประจำทริปเรา ไม่ได้ลากไปด้วยกัน ลากก็ลากไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกันว่างั้นนะลากก็ลาก โอ้ ทีนี้ เอามาพูดถึงว่าตอนนี้รถติดแล้ว ซื้อแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะ500มา500บอกจะพาไปส่งคนเดิมนะครับบอกจะพาไปส่งของค่าน้ำมัน500อีก โอ้ ไอ้นี่ มันรู้มันเรื่องการต่อรองราคามันเริ่มจาก500ทุกอย่างครับ <chuckles> แสบจริงๆ อ้าวโอ้ย500ไม่ไปหรอก200เนี่ย ต่อรองราคากันแต่ว่าเราบอกโอ้ยไม่ไปหรอกมันนอก แผนที่ที่เราวางไว้ถ้าเกิดไปแล้วมันจะ ผิดแผนแล้วมันเราจะต้องมาเริ่มใหม่มันเส้นทางมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็เลยเอา200ก็ไปอ่ะ200ก็ไปเราก็ไม่ไป <chuckles> ทีนี้เราก็ไม่ไป ตื่นแล้วครับดีเคคุณทิศเนี่ย เจ้าของรถครับที่มีปัญหา เราลากเราเนี่ยเราขี่กันต่อมาจุดมุ่งหมายคือ หมู่บ้าน ตะกอคะ หมู่บ้านตะกอคะ ถามไกลไหม ไม่ไกล ในเส้นทางนี้ถ้าถามชาวเขาบอกไม่ไกลเนี่ยโอ้โหไปเถอะ ขี่กันนี่ เมื่อไหร่จะถึงวะเมื่อไหร่จะถึงวะเลยอะ ไม่ไกล <chuckles> ขี่มาโอ้โหพอเห็นพอมาถึงเส้นทางดูแล้วแหมถ้าลากกันมาเมื่อกี้นะตายครับ มาไม่ถึงหรอกน่าจะขี่ได้ประมาณ ไม่จบน่าจะไม่เป้าหมายเราที่วางไว้คงน่าจะไม่ถึงอ่ะ โอ้โหจะดัง พูดถึงเราพูดถึงเครื่องนะพูดถึงเครื่องเนี่ยแหละเนี่ยเป็นอาการที่ว่าอยากจะแนะนำนะถ้ารถใครเครื่องล็อกนะ อาการเหมือนขี่ๆไป รอบเร่งไม่ขึ้นเพราะนั่นล็อกหายตามไม่ติด เครื่องเหมือนแบตเตอรี่หมดอะไรเงี้ยพ่วงแล้วก็ได้ไม่ติดเข็นกระตุกล้อไม่เครื่องไม่หมุนเลยล้อไม่หมุนเลยเนี่ย ชัดน่าจะเป็นอาการลักษณะเหมือนอะไรข้อติดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละไม่แน่ใจอ่ะแต่อาการเหมือนเครื่องล็อกอ่ะ นี่เลยครับเปิดฝาฝั่งจานไฟเอาเบอร์17เข้าไปหมุนขยับซ้ายขยับขวาเหมือนอาการอย่างที่ผมเล่าแหละ ไอ้นั้นพอเครื่องติดแล้วโอ้โหขี่มา ปิ๋วเลยครับ เหมือนอาการจะวิ่งดีกว่าเดิมด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าสัมภาระอยู่กับรถพวกเราหมดแล้ว <laughs> โอ้โหแกนี่มาเต็มที่เลย <laughs> บินมาเลยครับ อะไรถามว่าเป็นไงคุณที่ขี่ดีไหม ก็ไปได้เรื่อยๆพี่ระวังระวังอยู่ <laughs> แต่หมายมาเต็มเลยครับ เริ่มจะตื่นกันหมดครับ แต่พี่บอลยังไม่ตื่นพี่บอลสะพานไว้เจอไปหนักเมื่อวานนี้ นั่นแหละก็ลากมาโหเส้นทางคุณบอลวางไว้ให้ครับ น้ำตก ตะกอคะสุดยอดครับสวยมาก แหมอยากจะบอกว่าพอๆกับน้ำตกเหวนรกเลยครับ สวยน้ำก็น้ำเยอะหรือมันจะเป็นโอ้แต่นี่แถวนี้น้ำขี่กันนี่น้ำตลอดทางเลยครับ แต่ส่วนบนเขาคือส่วนบนเขานะแต่ส่วนที่เป็นลุ่มน้ำเนี่ยลุ่มน้ำออกตามไหลทางเส้นทางบางส่วนน้ำไหลออกมาขี่ย่ำน้ำกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ พอ ผ่านน้ำตกตะกอคะที่หมายต่อไปคือบ้านทีผะแลที่เรามานี่แหละจุดหมายต่อมาจุดเป้าหมายต่อมา ขี่มาครับโอ้โหลงเขา ชาวบ้านถามว่าบ้านทีผะแลไกลไหมออกไปทางนู้น ขี่ไปจะเลาะลำธารน้ำไปเรื่อยๆนะโอเคโอเคเลาะลำธารน้ำแต่ลงเขาตรงนั้นน่ะชันมาก ถามว่า ใช้เวลาเดินทางประมาณเท่าไหร่น่าจะชั่วโมงกว่าๆอันนี้แต่เขาก็พูด ไทยแปลงๆอะนะไทยแปลงๆอะ ชั่วโมงกว่าๆโอเคเอาลงเขามาโอ้โหชันจริงๆครับ ชันเรียกว่าโคตรชันอะแล้วหิน <laughs> แล้วเป็นทั้งดินร่วนซุย เหมือนเขาเพิ่งซ่อมทางอะนะเหมือนเป็นดินนิ่มดินซุยอะแล้วก็หินกลิ้ง ด้านซ้ายผาด้านซ้ายเขาด้านขวาเหวครับขี่กันมาเหวเนี่ยไม่ใช่มอง ความชันน่าจะสัก 60-70 องศาครับไหลทาง คือถ้าใครเสียหลักพลาดลงมาทางเหวนะไม่ต้องกู้กันเลยครับ คลิปน่าจะจบแค่นั้นเลยอะไรประมาณนี้ ด้วยความเป็นห่วงชาวแก๊งผมว่าคันหน้าเนาะผมคนนำทาง โอ้โหผมก็ <laughs> พอเห็นแล้วกลัวเลยครับ เกิดความแบบพอ ตกใจไม่ใช่กลัวตกใจโอ้โฮทำไมมันชันขนาดนี้แล้วทางขี่ยังไงเนี่ยแต่ถ้าลงคือลงมาแล้วอะ ขึ้นไม่น่าจะขึ้นลำบากว่าไม่ ขึ้นนี่น่าจะลำบากแต่กลับรถเนี่ยน่าจะยิ่งลำบากกว่าครับกลับตัวรถเนี่ย ผมก็ เข้าเกียร์ดับเครื่องกำคลัตช์เลียเบรกอะไรทุกอย่างครับใช้ลงมาลากลงมา โอ้ลงมาเรื่อยๆอะ โอ้ สุดยอด บางคนก็ติดเครื่องลากเครื่องลงมาเชนเกียร์ลากลงมาก็ดีครับอันเทคนิคนั้นก็ดี ผมก็เป็นใช้เทคนิคสลับกันบางส่วนตรงไหนจุดอันตรายมากผมก็ไม่กล้าติดเครื่องกลัวมันเอาไม่อยู่ ก็ลงมากันได้ทั้งหมดนะครับรอดพ้นมาได้โอ้โฮดีใจมากเลย แต่ผมคันหน้าผมมาจอดรออยู่ข้างล่างเนี่ยผมก็กังวลว่าเพื่อนข้างบนจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะเกิดใครตกผาตกเหวไปเนี่ยโอ้โฮผมต้องย้อนขึ้นไปเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ อ๋อผ่านกันมาได้ดีใจมากครับ โอ้โฮเอาเลยครับมือใหม่เนี่ยถ้ามาเส้นนี้อะ ผมว่ากลับไปมีเลิกขี่ครับ <chuckles> เออแล้วก็กลับมาอ๋อพอลงมาแล้วก็วิ่งเลาะธารน้ำไขว้ครับไขว้เราวิ่งไขว้กับเนี่ยลำธารตอนเนี้ย ลำธารเนี่ยเราไขว้มาเรื่อยๆ ไขว้ข้ามน้ำไปข้ามน้ำมาข้ามสะพานลิงชาวบ้าน อะไรเงี้ยเรากลัวว่ากางเกงหรือรองเท้าเราจะเปียกอะไรเงี้ยเราก็ข้ามสะพานชาวบ้านมั่ง พอขึ้นไปได้คันหนึ่งก็อ่อนแล้วนะ ขึ้นไป3คัน <chuckles> โอ้ไปๆๆๆเดี๋ยวสะพานหัก โอ้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจครับจนมาถึงจุดหมายด้วยดี ถึงจุดหมายด้วยดีกันทุกคัน แต่ที่นี่ก็ ที่นี่ดีดีดี ที่นี่แต่ว่าเริ่ม คนเริ่มเข้าถึงเยอะ นี่มีไฟถนนที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ปิดอัตโนมัติ หลายๆอย่าง เริ่มมีการ มีความสะดวกสบายทันสมัยขึ้นเรื่อยๆ ครับ นี่แหละครับ ใครอยากจะได้บรรยากาศแบบอย่างนี้ก็รีบๆมานะครับก่อนที่อย่างที่เคยพูดไว้ว่าก่อนที่มันจะ ความเจริญมันจะเข้ามาทำให้วิถีชีวิตของ ชนพื้นเมือง เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ก็พอจะได้เห็นบ้างแล้วพอรถได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาเด็กๆมายืนข้างทางเลยครับ มาถึง สวัสดีก่อนเลย แสดงว่าเขามีแขกมา มันก็เป็นการแบบ ทักทายแขกอะนะ เป้าหมายก็คงอย่างนั้นแหละ ครับวันนี้จน ดอย เป้าหมายต่อไป คือดอย อะไรวะ เดี๋ยวนะ วันนี้เราไปดอยอะไรนะ อะไรนะ อ๋อ นอตัส ดอยนอตัส แล้วก็อมก๋อย ครับวันนี้ ไม่รู้เราจะดึงเราดันนี่เราผิดแผนแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นของวันที่ เส้นทางของวันที่2ครับระยะทางแต่นี่วันที่3เราจบที่นี่ นะครับ วันที่4นี่จะลากยาวพอกันได้หรือเปล่า นะครับไว้เจอครับ เดี๋ยวจะมีตอนนี้ไม่มีสัญญาณนะครับบันทึกเป็นคลิปไว้เดี๋ยวจะ ส่งให้ดู ใครที่รอติดตามเรา กลุ่มเรา ภรรยาที่บ้าน และเมียภรรยาเพื่อน <laughs> เมียภรรยาเอ้ย เมียช่างบอลด้วยแหละเขาก็รออยู่ว่าเอ๊ะทำไมไม่ติดต่อไม่โทรกลับเลยแต่เราก็ได้บอกกันไว้แล้วเผื่อไม่มีสัญญาณไม่ได้โทรนะไม่ต้องเป็นห่วง โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ